วันนี้มาแชร์วิธีการนึกก่อนที่จะเริ่มทำการแผ่ในขณะสวดหลวงตาท่านจะเน้นย้ำเสมอว่าเวลาที่เราสวดให้นึกถึงหลวงปู่ดู่ก่อนหลวงปู่ดู่เป็นไอเทมหลักเลยที่เราจะน้อมกำลังของท่านมาที่เราไม่ว่าจะเป็นพระที่กรรมไอเทมหลักๆของการสวดมนต์บทจักรพรรดิก็จะมีพระผงพระรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่หลวงตาม้ารูปลักษณ์พระโพธิสัตว์ทั้งหลายนะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับประคำที่หลวงตาท่านแจกหรือญาติธรรมแจกส่วนใหญ่ที่ผมสวดก็จะนึกทำจิตสบายๆหูก็ฟังเสียงสวดไปแล้วก็นึกภาพหลวงปู่ทรงเอาไว้เปอร์เซ็นต์ของการที่พลังงานของหลวงปู่จะมาที่เราก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ณขณะที่เราสวดสวดบทจักรพรรดินี่แหละยังไม่ใช่บทสัพเพหลวงตาท่านจะเน้นมากในเรื่องของให้สวดไปก่อนนะสวดเพื่อที่จะให้อารมณ์มันอยู่ในกระแสของจักรพรรดิก็คืออารมณ์สบายๆอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านมากไม่หงุดหงิดในตัวเองนะไม่รู้สึกรำคาญในการที่มีความคิดฟุ้งซ่านมันฟุ้งซ่านอยู่แล้วนะครับแต่หลวงตาท่านบอกว่าไหนๆก็คิดนะคิดอยู่แล้วนะก็ให้คิดถึงหลวงปู่ดู่แล้วก็คิดไปสถานที่ต่างๆที่เราต้องการจะแผ่ในขณะที่เราสวดมนต์บทจักรพรรดิอยู่นี่แหละอาศัยพลังงานของหลวงปู่ดู่เป็นหลักเพราะฉะนั้นการสวดมนต์บทจักรพรรดิหลวงปู่ดู่เป็นไอเทมหลักที่จะมอบกำลังบุญแสงสว่างทั้งหลายโดยตัวเราเป็นผู้ที่นำมาก็จากการที่เรากำรูปลักษณ์ของท่านการนึกคิดถึงภาพหลวงปู่ดู่จะเป็นภาพใดก็ได้เพราะฉะนั้นที่หลวงตาท่านบอกว่าในขณะที่สวดก็แผ่ได้ก็คือนำกำลังของหลวงปู่ดู่แผ่ออกไปผ่านตัวเราผ่านความนึกคิดนึกถึงหลวงปู่ดู่แล้วก็นึกไปสถานที่ที่เราต้องการจะแผ่พร้อมกับสถานที่นั้นจะมีหลวงปู่ดู่อยู่ด้วยหรือกระแสอารมณ์ที่อยู่ในบทสวดอยู่ในอารมณ์สบายสบายเพลินๆอยู่กับบทสวดแล้วนึกแผ่ไปตามสถานที่ที่เราต้องการนี่คือหลักต้นๆเลยของผู้ที่เริ่มสวดใหม่ๆที่ต้องการจะแผ่จะอธิษฐานนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับไอเทมหลักของเราก็คือหลวงปู่ดู่หรือพระผงที่เป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่ดู่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการนึกภาพหรือมองภาพหลวงปู่ดู่เป็นหลักที่หลวงตาท่านเน้นมากๆเพราะนั้นหลวงตาท่านให้สวดไปก่อนเพื่อที่ให้เรามีกำลังในการที่จะน้อมบารมีของหลวงปู่ดู่ก็อยู่ที่อารมณ์ของเราในขณะที่เรานึกถึงหลวงปู่ดู่เนี่ยอารมณ์เรามีความสบายใจมีความเพลินมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับทุกๆท่านที่ต้องฝึกฝนให้ได้ตลอดเวลาที่นึกขึ้นได้อันผมเลยใช้วิธีการสวดตลอดที่นึกขึ้นได้ก็ซ้อมนึกถึงหลวงปู่ดู่ไปด้วยนะครับแล้วก็แผ่อันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆที่หลวงตาท่านพูดอยู่ทุกวันครับคิดว่าหลายท่านคงจะเข้าใจกับกระน้อมอนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับสาธุ